อย่าหาว่าผมไม่เตือนเลยนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองเมื่อไม่นานมานี้ ผมย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ บ้านดูเงียบสงบดีทุกอย่าง แต่มีอยู่อย่างเดียวที่เพื่อนบ้านบอกไว้ อย่าเปิดน้ำใช้ตอนกลางคืนเด็ดขาด ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าคงเป็นเรื่องเก่าๆที่เล่าต่อกันมา คืนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเข้าคืนที่สอง ผมกระหายน้ำมาก ตอนนั้นประมาณตี 2กว่าๆ ผมตัดสินใจลุกไปห้องครัว กะว่าจะเปิดน้ำใส่แก้วกินสักหน่อย แต่พอนึกถึงคำเตือนของเพื่อนบ้าน ผมก็ลังเล บ้าน่ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมคิดในใจ ผมเปิดก๊อกน้ำ เสียงน้ำไหล ซู่ จังหวะนั้นเอง ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากข้างหลัง น้ำ น้ำ ผมรีบหันกลับไป แต่ไม่เห็นอะไรเลย ผมขนลุกซู่ รีบปิดน้ำแทบไม่ทัน แล้ววิ่งกลับเข้าห้องนอนแทบจะทันที ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้าเปิดน้ำใช้ตอนกลางคืนอีกเลย และผมก็รู้ว่าเพื่อนบ้านไม่ได้พูดเล่นๆ เรื่องที่เกิดขึ้นมันน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ ถ้าไม่อยากเจอแบบผม อย่าเปิดน้ำตอนกลางคืน